เฮ้ยใครพาเรนเจอร์ผ่านกูไป กูเลี้ยวเลย
Power Ranger ผ่านว่าแต่ว่า
กูดิฟ ไอ้นัทดิม
ดากูน็อปบอล หืมหืมหืม
เอ้ยมันวิ่งมาแล้ว
นี่ไปทางไหน
เบน
ทางไหน
ฝั่งไหน
เฮ้ยเข้าไปแล้วนัทเข้าไปแล้ว
ทางนี้แหละ
โอ้ยเอา
เออสวยสวย
น็อกสอง
เฮ้ยอย่างฟินอะอย่างฟินอะ
นัทอึดไว้เพื่อนอึดไว้เพื่อนอึดไว้ยังฟิน
อย่างฟินอะ
อึดไว้เพื่อนอึดไว้
เออกูหงิดมากกูหงิดมากกูหงิดมาก
ผิดตัวพี่
เอ้ยเร็วกูยื้อไม่ไหวแล้วเนี่ย
พี่มียาไหม
มึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเหี้ยสามตัวสามเอ้ยน็อกเหลือตัวเดียว
โอ้ ย
เหลือตัวเดียวเออ
กูหงิดมากกูหงิดมากกูหงิดมากไอ้เหี้ย
เออเออ หงุดหงิดมากไอ้เหี้ยทีมกูเป็นเหี้ยอะไรกัน
ยิง ยิงหัวเนี่ยหงุดหงิดมากเนี่ยโดนยิงหัว
มึงอินมากเลย
อย่าไหมเฮ้ยเฮ้ยโอ้
มึงอินมาก
หงุดหงิดมาก
ประธาน
เดี๋ยวเดี๋ยวขาไปชุบเดี๋ยวขาไปชุบ ใครมีไหมใครมีไหม
มีแบนแดดแบนแดดมีแต่แบนแดด
เอาเอามาข้าวเหนียวมาเอามาซวยก่อน โอ้ย ฟินมากตอนเนี้ย คานมาคานมาคานมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไงกูมองหน้ามันก่อนกูมองหน้ามันก่อน กูมองหน้ามันก่อนเล
<laughs>
ย
กูก็งงไอ้เหี้ยนี่จ้องทำไมวะ
อันแน่คิดว่ากูไปแล้วเด็
กูจะบ้า
อุ้ย
เอออุ้ย
คุณตี้คุณตี้คุณตี้
โอ้
ตีคนตีเหี้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เนี่ยต้องอยู่ต่ออีกแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าข้างกูมีคนเอ้า เอ้า
เอา
เอาได้ไงล่ะ
เอาเอา
แม่งมีคนชุบไอ้เหี้ย
อ๋อมันบนออกมันชุบไอ้เหี้ยไม่รู้ไอ้เบนจัดการฮีโร่ของมันสิ
จากการฮีโร่อะไปมันไปมันไปแล้วมันไปแล้ว
อืม
ฮีโร่เหรอมึงฮีโร่
ง่าย
ฮะ
มันอยู่ในหลุมพี่มันอยู่ในหลุม
เฮ้ยพี่ขวา
เออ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 พี่เออพี่เอาพี่เอามันพี่พี่เอามันพี่
บากันนะบากันนะ
มันเจบังกันนะมันโดนสักเลย
<laughs>
<laughs> บากัน
อย่า
ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ยิงดักแม่งลืมไประยะมันใกล้ไอ้เหี้ย
นะ บากะ
บังอะ ไงต่อเรา
กูจะบ้า
โอเค
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กำกำระเบิดไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ระเบิดอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยพี่หลบพี่หลบ
หมดทุกข์หมดโศกสักทีอะพี่พวกเราอะ ยังฟิ
เดิน
<laughs> นี่มา
น
เลยปะ
นั่งดูคนตลกกันอะ <laughs>
เฮ้ย
หลังหิน อุ้ยขวาขวาขวา
สวยครับมามามาต่อ
อ๋อ
เฮ้ยพี่
ต่อต่อต่อ
มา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 
พี่พี่
ต่อต่อต่อจุ๊บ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 
พี่พี่พี่
ไม่รู้ ไม่รู้ไอหินหน้าเล่นได้ปะเนี่ยหินหัวมือ เนี่ยหินขวา
มา
เฮ้ย
นี่ไง
มาดิเฮียมาดิสัตว์
เอาดิสัตว์
หินยอกหินย้อย
นี่แหละนี่แหละจังหวะนี้แบกอากาศขึ้นมา ฮึบ
เอ๊บ เฮ้ย
ซ้าย สวยมาก
โอ้ยมาดิ โอ้
อื
นี่ไง
ย
ม
ไอ้เหี้ยนั่นก็หมอบไปไอ้เหี้ยนี่ก็รอซื้อ
โอ้ปิดมุมกันหมดไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
เฮ้ยมันชัด
Sometimes I get so mad, there's no controlling me.
มัน ชาร์จใคร
Like, I might grab a bat, no cap, blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes.
สวย สวยมาก
You said some shit that I can't let go.
ปึ๊บ
So stay tuned for the rest of the show.
อืม
So have you ever felt betrayed?
อุ้ย
Switches how you see
เรายังไม่แพ้เรายังไม่แพ้เรายังไม่แพ้
เจ็บอยู่พี่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ สวยพี่
หมด
เอาเลย
สองนัดมันลุก
โอ้ยทำไม
จริงเลยครับพี่จ๋า
จ๋า คม เมียจ๋า ช่วยหนูด้วยไปแดก เอาไปแดก ไปแดก เออเอาสิ เออ
ยี่สิบวิแล้ว
ทำมัน
เฮ้ย
เอ้ยฝั่งนี้มี
จะน็อกแล้วจะน็อก
ปืนกูน่ารักจัดอะ เออโจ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 
ตัวพี่ โดนเม็ดหนึ่งครับ
ครับ
อ้อมยิงให้ครับ เดี๋ยวครับ
ปืนเขามันเรียงกันแล้ว นี่ไงหัวเบิร์ดหัวเบิร์ด
รู้ยิงมันได้
นี่ไงพี่มึงจะว่าไปถึงไหนกันเชียว
แต่รถมันยิงกลาง
เอ้า ยังไง
ที่บ้านนี้ที่บ้านไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ เข้ามาในบ้านแล้วอ่าหลัง
มาดิ
Oh God, here goes. Lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
ไม่ใกล้
So have you ever felt
เฮ้ย
ไม่ระวังข้างนอกยิง
เฮ้ยพี่นัทเหมือนแวบๆอยู่ตรงต้นไม้นะแวบๆอยู่ตรงต้นไม้ อ๋อเพื่อนมันอยู่ข้างล่างพี่
เออแม่
เฮียสุดปะล่ะเอ
นี่อ่ะ
อพวกกูชนะแค่แหละเฮีย
โอ้โหเหี้ยอะไรจะยิงแล้ว โอ้โห โอ้ ก็ว่าอยู่
เฮ้ยหลังอีก
ตรงตรงหลังหินพี่ เฮ้ยพี่นัท
เออ
ครับ สวย